ลาโภ ภวันตุเม มิเตภาอุ ติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพได้เดินทางมาจังหวัดสระบุรี วัด วีระโชติหิรัญญาราม เพื่อมาร่วมพิธีมุทิตาสักการะ พระอาจารย์พระครูปลัดกิษพล ขันติพโล เจ้าอาวาสวัดวีระโชติหิรัญญาราม วันมหามงคลอีกวันหนึ่งของคณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ได้ร่วมพิธี เททองหล่อหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาที่วัดวีระโชติหิรัญญาราม ซึ่งเป็นครั้งแรกที่อาตมาภาพได้มาร่วมพิธี หล่อพระแบบเทปูน ปกติก็จะ ใช้ทองเหลือง ในการหล่อพระ วันนี้ได้มาร่วมพิธีสำคัญของวัดวีระโชติหิรัญญาราม ซึ่งด้านหลังของอาตมาภาพที่ยืนอยู่ ก็เป็น หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา ซึ่งจำลองแบบจากวัด ท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ได้นำมาประดิษฐานอยู่ที่ วัดวีระโชติหิรัญญารามในวันนี้ และวันนี้ก็ได้ หล่อรูปขนาดเท่าตัวจริง เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมาวัดวีระโชติหิรัญญาราม ได้กราบไหว้และปิดทองเพื่อความเป็นสิริมงคล วันนี้ถือว่ามาร่วมพิธีงานอายุวัฒนมงคล พระครู ปลัดกิษพลขันติพโล เจ้าอาวาสวัดวีระโชติหิรัญญาราม วันนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูกิษพล ขันติพโลมากันเป็นจำนวนมาก และพระสงฆ์ ก็มา จากทิศทั้งสี่เป็นจำนวนมาก และได้มาเห็นพิธีแบบโบราณ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีพิธีก่อพระเจดีย์ทรายที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ มีญาติโยมชาวบ้าน แล้วก็มาจากที่ต่างๆหลายจังหวัดได้มาก่อพระเจดีย์ทรายขึ้นที่บริเวณหลวงพ่อเงินไหลมาเทมา นี่ก็เป็น เจดีย์ที่ทางบ้าน ที่ชาวบ้านแล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมงานได้ก่อขึ้น เมื่อวานที่ผ่านมา และมีพิธี ชกมวย ในวันนี้ โดยเฉพาะ วันนี้ คณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเราได้ เป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงพิธีหล่อพระหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาด้วยวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ร่วมปัจจัยเป็นเจ้าภาพค่าบวงสรวงหล่อหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาวันนี้ก็ขออานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา ร่วมกับอาตมาภาพในครั้งนี้จงเป็นปฏิพรย้อนกลับไปสู่ตัวท่านทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ เงินไหลกองทองไหลมานึกคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จโดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนเทอญ
ที่ร่วมสร้างโบสถ์ที่เราไปหล่อพระมา
อ๋อได้
อย่างน้อยขอร่วมในความรู้นะ
เดี๋ยว อนุโมทนาด้วยนะคุณโยมฮะ พันตำรวจโท
ปราสาท
ประสาท
พัฒธิดา
พัทธิดา
สำราญเริงจิต
สำราญเลิงเจ็ด
ครับร่วมสร้างโบสถ์
ร่วมสร้างโบสถ์จังหวัด สุรินทร์กับพวกเราด้วยก็ขออนุโมทนากับคุณโยมให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนได้ช่วยงานพระพุทธศาสนา เป็นกำลัง ช่วยงานพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
ครับสาธุขอบคุณนะครับ
สาธุสาธุเช่นเดียวกันนะโยม